ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกท่าน ณ โอกาสนี้ พระอาจารย์ก็จะได้นำเอาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ว่าด้วยเรื่องสติปัฏฐานสี่ ตามที่พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้ ซึ่งจะมาเปรียบเทียบกับสติปัฏฐานของอีกสายหนึ่งที่สอนกันโดยทั่วไปตามมหาลัยต่างๆ พระพุทธเจ้าได้ตรัสมหาสติปัฏฐานสี่เอาไว้ดังนี้ว่า หนทางสายนี้ซึ่งเป็นทางสายเอกที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรู้แจ้งเห็นจริง อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อความหมดจดวิเศษของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงความโศก ความร่ำไร เพื่อความอัสดงรับดับไปแห่งทุกข์ และโทมนัส เพื่อบรรลุญาณธรรม เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานมีอยู่ หนทางสายนี้ก็คือสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่มีอะไรบ้าง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณากาย พิจารณาเวทนา พิจารณาจิต พิจารณาธรรม อยู่เป็นประจำ มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ ถอนความพอใจและไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ พิจารณากายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรม อย่างไรเล่า ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ในกาย ในเวทนา ในจิต และในธรรม ย่อมพิจารณาทั้งความเสื่อมไป ย่อมพิจารณาทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปบ้าง ย่อมเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป หรือระลึกว่ากายเวทนาจิตธรรมนั้นเข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอ ก็เพียงสักแต่ว่าเป็นที่รู้ ก็เพียงสักแต่ว่าเป็นที่อาศัยระลึก เธอย่อมไม่ติดอยู่ และย่อมไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดๆในโลก ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายเวทนาจิตและธรรมเนืองๆอยู่อย่างนี้แล หนทางสายนี้ คือหนทางสายเอกที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรู้แจ้งเห็นจริง พระองค์นั้นได้ตรัสไว้โดยชอบ หนทาง ที่กล่าวมานี้ก็คือสติปัฏฐานสี่ ที่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเล็งเห็นพระนิพพานผู้อนุเคราะห์แก่หมู่สัตว์ด้วยประโยชน์เกื้อกูล ย่อมทรงรู้แจ้งหนทางสายเอกในอดีตในอนาคตแม้กระทั่งในปัจจุบัน สัตว์ทั้งหลาย ล้วนใช้หนทางสายนี้ข้ามห้วงน้ำคือกิเลส นี่คือ สติปัฏฐานสี่ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงชี้แนะเอาไว้ ให้เราพิจารณากาย นะ ก็คือตัวเราเนี่ยแหละนะเวทนาก็คือความรู้สึกสุขทุกข์หรือว่าเฉยๆนะจิตก็คือสิ่งที่ เรารับรู้อารมณ์ต่างๆแล้วก็ธรรม ก็คือธรรมชาติที่มีทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่ว ทั้ง ข้างในตัวเราเองและภายนอกที่ มีทั้งในส่วนของบาปและบุญซึ่ง พระพุทธเจ้าก็ชี้ให้เราเห็นแล้วว่าอะไรเป็นธรรมฝ่ายอกุศลอะไรเป็นธรรมที่เป็นฝ่ายกุศล อกุศลก็ควรที่จะละ และกุศลก็ควรที่จะบำเพ็ญแต่เราก็ต้องเอามาพิจารณาให้เห็นถึงสิ่งที่เป็นความจริงให้เกิดขึ้นให้รู้แจ้งแห่งจิตวิญญาณของเราอีกทีหนึ่ง เพื่อให้เรานั้นได้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าที่แท้จริงไม่ได้ตรัสรู้เพียงแต่การอ่านหรือการศึกษา แล้วเอามาเดาเอาวิเคราะห์เอาตีความเอา ซึ่ง สติปัฏฐานสี่ ที่ ที่คณะสงฆ์หรือว่าในสายของพม่าหรือว่าในสายของมหาลัย ที่เขาสอนกันโดยทั่วไป เขาไม่ได้ชี้นำไปในแบบของพระพุทธเจ้า เขาสอนในลักษณะของ ยืนหนอ นั่งหนอ ยุบหนอพองหนอ ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอนะหกขั้นตอนอะไรของเขาเนี่ย นะซึ่งมันไม่ได้มีลักษณะ นำไปสู่การพิจารณากายเวทนาจิตธรรมให้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงใดๆเลยดังนั้นมันจึงผิดหลัก ดังที่พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้ ดังนั้นมันจึงไม่สามารถที่จะนำไปสู่การพ้นทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว พระอาจารย์ก็ได้นำเอาหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องแท้จริงมาเปรียบเทียบกับธรรมะปฏิรูปที่ เป็นสิ่งที่บิดเบือนไปจากพระพุทธเจ้าเพื่อให้เราทั้งหลายได้เลือกพิจารณาศึกษาและปฏิบัติ ว่าท่านทั้งหลายจะปฏิบัติแบบไหนถ้าปฏิบัติถูกท่านก็พ้นทุกข์ถ้าปฏิบัติผิดท่านก็ไม่พ้นทุกข์แล้วก็ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่สอนบิดเบือนไปจากคำสอนพระพุทธเจ้านั้นท่านก็จะเป็นบาปอย่างมหันต์เลยทีเดียวเพราะว่า ได้นำ บุคคลจำนวนมากไปสู่การมืดบอดแห่งจิตวิญญาณและเป็นการทำลาย รากเหง้าของพระพุทธศาสนาแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้อง ดังนั้น ท่านทั้งหลายที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ควรพิจารณาให้ถี่ถ้วน ว่าท่านควรที่จะ สอน ผิดหรือสอนถูกควรที่จะแก้ไขหรือดำเนินการต่อไป ด้วยประการฉะนี้แลขอให้ทุกท่าน จง ดำเนินชีวิต อย่างถูกต้องตามหลักของพระพุทธเจ้าเพื่อความรู้แจ้งเห็นจริงเพื่อความดับทุกข์ทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรม ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ด้วยเถิดนิพพานปัจจโยโหตุ